คนดูปายสิ นางสวยอ่ะ คนอะไร รูปหน้าเขามีครบนะ อืม รูปหน้าก็น้องมีครบเลยอ่ะ คือแบบว่า ปากนิดจมูกหน่อยอ่ะ ตัวจริงนางสวยมากไม่ตรงปก ไอ้ที่เราเห็นว่าสวยแล้วเนี่ย เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย น่ารักตะมุตะมิเนี่ย ไม่ตรงปกนะจ๊ะ ตัวจริงเลิศกว่านี้จ้า เอาสิ เลิศกว่านี้ค่ะคุณขา นางน่ารักมาก นางสวยมาก หน้าเท่าสองนิ้ว คนอะไรก็ไม่รู้ เหงาไง เนี่ย นั่งฟังเพลง ตีกลองก็แล้ว ฟังเพลงก็แล้ว อะไรก็แล้ว เห็นบอกว่า เดี๋ยวจะไปเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย น้องน่ารักมากทุกคน ดูสิ ดูนางสิ คือตะมุตะมิมาก ปากนี้จมูกหน่อย ปากสวยอะ่ะ แม่ให้มาแบบสวยมาก ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปฉีดเลยจ้ะ เนาะ เอ็นดูแหละ เขาเหงาไงทุกคน เพื่อนไปเล่นบอลเตะฟุตบอลกันหมด หนูก็ไปเตะฟุตบอลกับเขาไป เราเป็นผู้ชายแมน เราไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนเลย อืม เราต้องทำได้ไปไปโอดิโอ ทำได้ทุกอย่าง <laughs> อยู่น้องแล้วหนึ่ง
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอโล Check one. Check. Check one, two, three. One, two, three. Check one, check two, check three. Check one, check two, check three. เดี๋ยวแป๊บนึง Check one, check two, check three. One, two, three. Check one, two, three. เฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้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 ฮ่าฮ่ามีเสียงเป็นแบบนี้ โล มาแล้ว พรุ่งนี้หวยไม่ออกครับ ปิดก่อนอันนี้มันเชื่อมต่อ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย อยู่กับผมป้ายปายโลครับ แป๊บนึง ขาตั้งมันไม่ดี เปลี่ยนมุมเหรอมีเบียร์เหรอ อ่ะเปลี่ยนมุมก็ได้ Check one two three one two three เบียร์เยอะนิดหน่อยไม่เยอะตั้งแค่สามกระป๋องเอง Check one check two check three แป๊บนึงนะ ได้มีเธอได้มีเธอด้วยมันกับ ฉันกับฉัน ขอเพลงเข้ามาได้ครับแต่อย่าส่งมงกุฎมา ฉลองเพลงรสหวานแล้วกันครับ ขอบคุณทุกยอดวิวเลยนะตอนนี้มุ่งทะยานสู่สองแล้ว สองร้อยเหรอแห่ สองหมื่น แห่ถูกแล้ว อุ้ยฟังก่อนฟังก่อน